ใครบอกว่างานโครงการมีแต่ไม่ได้คุณภาพไม่เสมอไปนะฮะก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่หลายๆปัจจัยทั้งผู้ควบคุมงานทั้ง ผู้รับเหมาเนาะอย่างที่เนี่ยต้องออกตัวก่อนว่าเราก็มารับงานโครงการนะครับทีนี้เนี่ยรายละเอียดงานต่างๆเนี่ยเราได้เก็บ งานทดสอบระบบทั้งไฟฟ้าประปา พวกงานหลักๆกระเบื้องพื้นโถงพื้นห้องน้ำเนี่ย ผ่านการตรวจสอบพวกนี้เคาะทุกแผ่นนะครับตรวจสอบจากทางโครงการไปหมดแล้วนะครับทีนี้จะเหลือแต่เรื่องรายละเอียดของงานนะครับทีนี้เนี่ยเขาก็จะมาตรวจพวกเรื่องความสะอาดในภาพรวมนะครับพวกความเรียบร้อยตามขอบมุมต่างๆผิวผนังเนี่ยครับมีความเรียบความ smooth นะครับอย่างนี้ขนาดแบบเราดูย้อนแสงนะฮะก็ยังไม่ด่างเลยครับขอบฝ้าครับมีความเรียบร้อยนะครับ นี่ เนาะนี่เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันบ้างห้องน้ำเนี่ยก็นะตามขอบ สีวงกบนะครับรายละเอียดงานต่างๆเนาะ ต้องบอกว่า ผ่านมาตรฐานของทางโครงการเรียบร้อยนะครับ มีความเรียบร้อยขอบมุมตรงสวยงาม นี่ สีราวบันไดนะครับ สีจบระหว่างตัวสีผนังกับตัวสีไม้เห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวพามาดูระเบียงด้วย เห็นไหมครับระเบียงก็มี เก็บขอบกันสีพรมนะครับสีเหล็กทาทั่วเต็มนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับงานโครงการ